ซึ่ง สิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือวัตถุโบราณเหล่านี้ มันอยู่ในรายการของที่กำลังทวงคืนหรือไม่ ซึ่งอันเนี้ย เราไม่สามารถหาข้อมูลได้ว่า รายการวัตถุโบราณที่อยู่ในกระบวนการทวงคืนเนี่ยมีอะไรบ้างนะ สวัสดีครับ ช่องศรีเทพทวารวดี ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระเมืองศรีเทพและศิลปวัตถุในสมัย ทวารวดี และยุคที่ต่อเนื่องมาของเมืองศรีเทพ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าโบราณวัตถุของบ้านเราเนี่ย ถูกขายหรือลักลอบนำออกนอกประเทศไปอยู่ในหลายๆแห่งทั่วโลก นะ ซึ่ง ที่เราจะพบเห็นได้ก็จะไปอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ ต่างๆนะทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกา หนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ครอบครองโบราณวัตถุจากประเทศไทย มากที่สุด น่าจะเป็น The Met นะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามา ทำความรู้จักก่อนว่า The Met คือใคร นะ The Met เนี่ยย่อมาจาก The Metropolitan Museum of Art เราเรียกสั้นๆว่า The Met เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่1 ใน 3ของพิพิธภัณฑ์ที่มีโบราณวัตถุมากที่สุดในโลกนะฮะ นอกจาก The Met แล้วเนี่ยก็จะมี ลูฟร์ของฝรั่งเศสแล้วก็ British Museum ของอังกฤษ ที่ The Met เนี่ยมีวัตถุโบราณที่อยู่ในการครอบครองเนี่ยประมาณ2 ล้านชิ้น นะ ใน2 ล้านชิ้นเนี่ย มีวัตถุโบราณที่มาจากประเทศไทยเนี่ย700 ถึง 800 ชิ้น นะ ตัว The Met เองเนี่ย เปิดให้เข้าชมโบราณวัตถุตั้งแต่ปีพ.ศ. 2415 นะก็คือประมาณ153 ปีมาแล้วนะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่มากนะ อย่างที่บอกครับว่า The Met เนี่ยน่าจะ ครอบครองโบราณวัตถุจากประเทศไทยมากที่สุด นะ700 ถึง 800 ชิ้นเนี่ยก็จะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แล้วก็มีวัตถุในหลายๆประเภทนะ เพราะฉะนั้น หากเรา ตั้งใจหรือมีความพยายามที่จะ ติดตามโบราณวัตถุที่ถูกนำออกไปนอกประเทศเนี่ย เราควรจะต้องให้ความสำคัญกับ The Met นะ สิ่งที่เราจะได้ยินอยู่เสมอคือการติดตามทวงคืนโบราณวัตถุ แต่สิ่งที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้น มันจะเริ่มจาก รายการของ ที่อยู่ใน รายการที่จะติดตามทวงคืนนะ สองชิ้นแรกเนี่ย เป็นชิ้นที่เราเพิ่งได้รับคืนจาก The Met นะคือ เป็นรูปหล่อสำริดของพระศิวะในภาคที่เป็นทวารบาล ชื่อนนทิเกศวร เราเรียกกันสั้นๆว่า Golden Boy นะกับรูปสำริด สตรีแสดงสาธุการก็คือยกมือพนมท่วมหัวนะ สองชิ้นนี้เนี่ยท่านคงอยากจะกลับประเทศไทยมากนะเพราะเราไม่ได้ติดตามคืน นะ สองชิ้นนี้อยู่ในรายการติดตามคืนวัตถุโบราณเนี่ยของกัมพูชา นะฮะเมื่อ กระบวนการของเขาสิ้นสุดมีการพิสูจน์ทราบแล้วปรากฏว่าสองชิ้นนี้มาจากประเทศไทย เราเลยส้มหล่น ได้รับคืนกลับมาโดยไม่ต้องทวง นะ ส่วน โบราณวัตถุที่ยังอยู่ที่ The Met ที่จะพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะชิ้นที่สำคัญสำคัญ ชิ้นที่หายากนะชิ้นที่ในเมืองไทยเนี่ยไม่มี นะฮะ สองชิ้นแรกเนี่ย จะเป็น พระโพธิสัตว์นะฮะ ด้านซ้ายจะเป็นพระโพธิสัตว์เมตไตรยะด้านขวาจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะองค์พระเมตไตรยะเนี่ยสูง 1.4 เมตรนะ องค์นี้สมบูรณ์ไม่มีแตกหัก นะ รูปร่างสมส่วน นะศิลปะงดงามสมบูรณ์นะ ส่วนพระอวโลกิเตศวรเนี่ยที่คนจีนจะเรียกว่าเป็นกวนอิมเนี่ย องค์นี้แขนหักขาหักแต่มีถ้าองค์เต็มเนี่ยความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะ ในกลุ่มของพระโพธิสัตว์เหล่านี้นะฮะ เราจะเรียกว่ากลุ่มพระโพธิสัตว์ศิลปะประโคนชัย จะขุดได้ที่เขาปลายบักจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ ตอนนี้ ขนาดใหญ่น้อยอยู่ในการครอบครองของ The Met เนี่ยมากกว่า 10 ชิ้น นะฮะ ผมเลือก 8 ชิ้นนี้ มาให้ดูนะฮะก็จะเป็นทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ คำถามที่เราอยากจะถามก็คือ พระอวโลกิเตศวรเหล่านี้ พระโพธิสัตว์เหล่านี้ อยู่ในรายการ ทวงคืนหรือเปล่า ความสำคัญของ การที่มันอยู่ใน รายการทวงคืนหรือไม่เนี่ยเพราะว่า ถ้าไม่ได้อยู่ในรายการทวงคืน ก็คือยังไม่ได้มีการทวงคืนเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้คืน ถัดไปเนี่ยจะเป็น หินสลักรูปพระอวโลกิเตศวรเป็นศิลปะศรีวิชัย สูง 45 เซนนะอันนี้ก็คือระบุว่ามาจากทางภาคใต้ นะ องค์กลางจะเป็น พระพุทธรูปยืนปางแสดงธรรมสองมือ นะ สูง 68 เซน ระบุว่ามาจากนครปฐม นะ องค์ขวาจะเป็นพระพุทธรูปยืนปางแสดงธรรมสองมือเหมือนกัน นะปางแสดงธรรมสองมือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ ที่จะมีเฉพาะใน ศิลปะทวารวดีนะ องค์นี้เนี่ยสูง 83 เซน มาจาก บุรีรัมย์ นะเขาไปบัตร นะ ชิ้นถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นรูปหล่อสำริดสูง 50 เซน นะ องค์เนี้ยก็คือจะเป็นศิลปะเดียวกันกับ Golden Boy นะ เป็น รูปพระศิวะในภาคทวารบาลที่ชื่อว่านนทิเกศวรนะครับ อันนี้ผมเอาขนาดเปรียบเทียบมาให้ดูนะองค์นี้ 50 เซน Golden Boy เนี่ยสูง 128 เซนเมตรกว่าๆนะ ส่วนพระโพธิสัตว์ เมตไตรยะ 142 เซนองค์นี้ยังอยู่กับ The Met นะ ชิ้นถัดไปองค์นี้ชิ้นนี้ก็สำคัญมากนะ เราเรียกว่าเป็นเอกมุขลึงนะ ก็คือเป็นศิวลึงที่มีรูปหน้าของพระศิวะ อยู่ใน ตัวศิวลึงด้วยชิ้นนี้เป็น หินสลักนะ ความสูง 1.4 เมตรนะสูงมากนะถือว่าสูงมากถือว่าเป็นศิวลึงที่สูงมาก ทางเว็บไซต์ของ The Met เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่า มาจาก เพชรบูรณ์เมืองศรีเทพ นะ ข้อมูลแหล่งที่มาเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ของ The Met นะเพราะฉะนั้นค่อนข้างแน่นอนนะ แล้วผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราง่ายขึ้นในการที่จะติดตามคืนด้วยเพราะว่าระบุแหล่งที่มาชัดเจนว่ามาจากที่ไหน นะ ชิ้นถัดไปเนี่ยจะเป็น รูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์อันนี้ระบุว่า มาจากที่ราบสูงโคราชนะสวยงามทรงเครื่องสวยงาม นะ ถัดมาจะเป็นพระพุทธรูปสูง 39 เซนติเมตร นะจากหริภุญชัยหรือว่าลำพูน นะ องค์นี้ก็จะมีเอกลักษณ์ของศิลปะ ของลำพูนเนี่ยตรงที่เหนือริมฝีปากเนี่ยเหนือริมฝีปากเนี่ยจะมีเส้นคล้ายกับหนวด นะให้สังเกตดู นะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะหริภุญชัย ที่หริภุญชัยเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นนางอัปสราที่อยู่ในท่าเหมือนกับเหินฟ้าอยู่นะ ส่วนองค์ด้านขวาเนี่ยจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร 11 เศียร นะ 24 มือ นะ สูง 18.7 เซนอันนี้ระบุว่ามาจากประเทศไทย ซึ่งชิ้นนี้เนี่ย ทาง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาเนี่ยเคยนำเสนอไว้ว่า อยู่ในการครอบครองของ The Met นะ ในส่วนของรูปหล่อสำริดเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่า คนที่จะสามารถหล่อ รูปหล่อสำริดเหล่านี้ได้อย่างสวยงาม ต้องอาศัย ทักษะอาศัยฝีมือนะฮะอย่างมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่เนี่ยก็จะต้องมีแหล่ง แร่ ที่จะเอามาใช้นะฮะ สำริดเนี่ยเป็นโลหะที่ มีองค์ประกอบของ ทองแดงกับดีบุกนะองค์ประกอบหลัก นะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแหล่งแร่ กระจายอยู่ในพื้นที่แล้วก็จะต้องมี ความรู้ในการที่จะ ถลุงแร่พวกนี้เอาออกมาใช้ด้วย นะ ชิ้นถัดมาเนี่ย จากบ้านเชียง คือบ้านเชียงเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆจะเป็น หม้อหรือภาชนะดินเผา ของบ้านเชียงที่มีลวดลายเฉพาะ ของบ้านเชียงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ยังมี ชิ้นงานที่หล่อด้วยสำริดเนี่ย ที่ สวยงามแปลกตาเนี่ยอยู่อีกหลายๆชิ้น นะครับ ผมเลือกมาให้ดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ย9ชิ้น นะ ลวดลายจะสวยงาม นะแล้วก็แปลกตา เข้าใจว่าในพิพิธภัณฑ์ที่บ้านเชียงเองก็ไม่มีชิ้นงานแบบนี้ นะ ใน ปลายเดือนที่แล้วนะปลายเดือนพฤษภาเนี่ย มีการประชุมของคณะกรรมการติดตามวัตถุโบราณที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย มีการประชุมครั้งที่1ประจำปีนะ มีมติให้ทวงคืน5รายการจาก The Met นะก็จะมีแผ่นทองนะเป็นพระพุทธรูปยืนในศิลปะทวารวดี นะแล้วก็พระพุทธรูปยืน เป็นศิลปะของสุโขทัยอยุธยานะแล้วก็แผ่นทองเป็นทวารวดีแผ่นเงินทวารวดีแล้วก็ ลายปูนปั้น นะที่เป็นปูนปั้นประดับอาคาร นะ5ชิ้นเนี่ยมีมติให้ทวงคืน นั่นหมายถึงว่ายังไม่ได้ทวงคืนนะครับ แค่บอกว่าจะทวงคืน นะ วัตถุโบราณที่นำเสนอในวันนี้เป็น เราเอามาเฉพาะชิ้นที่เด่นๆชิ้นที่หายาก นะ ซึ่ง สิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือวัตถุโบราณเหล่านี้ มันอยู่ในรายการของที่กำลังทวงคืนหรือไม่ นะซึ่งอันเนี้ย เราไม่สามารถหาข้อมูลได้ว่า รายการวัตถุโบราณที่อยู่ในกระบวนการทวงคืนเนี่ยมีอะไรบ้างนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะหายาก นะแล้วก็อย่างที่เรารับรู้ฮะว่า กิจกรรม หรือว่าผลงานของ คณะกรรมการทวงคืนศิลปวัตถุ ที่อยู่ในต่างแดนเนี่ย ค่อนข้างจะเงียบเราไม่ค่อยจะรู้ว่าเขาทำอะไรกันยังไงกันบ้าง นะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ มันทำให้ภาคประชาชนเนี่ยไม่ได้มีส่วนรับรู้ว่า เขาทำอะไรกัน นะ พอคนเราไม่รู้เนี่ยมันก็จะเกิดการคิดไปเองคิดเองมโนเองว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่เขาทำหรือเปล่า เขาทำเต็มที่ไหมเขาพยายามไหม หรือว่าก็ ทำไปตามเท่าที่ทำได้นะ เพราะฉะนั้น ในความคิดเห็นของเราเนี่ยเราเชื่อว่าการที่ให้ ภาคประชาชนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตข้อมูลต่างๆนะฮะมันจะช่วยให้ ภาพลักษณ์ของคณะกรรมการเนี่ย ดีขึ้นนะเพราะว่าทุกคนรับรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยการที่เรามี ประชาชนเนี่ย อาจจะเป็นนับล้านที่ให้ความสนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นหูเป็นตาเป็นแหล่งข้อมูล ที่จะส่งข้อมูลให้ซึ่งอาจจะช่วยให้การติดตามคืนเนี่ย มันง่ายขึ้น นะเพราะฉะนั้น อยากให้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องพวกนี้ ให้มากขึ้นนะเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วเราเชื่อว่ากระบวนการติดตามคืนเนี่ยมันจะรวดเร็วขึ้น นะครับ ช่องศรีเทพทวารวดีจะติดตามข้อมูล เหล่านี้นะฮะแล้วก็นำเสนอข้อมูลเหล่านี้เป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม ช่องศรีเทพทวารวดี กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดEP ต่อๆไป จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่จะ อัปเดต ให้ทันสถานการณ์นะกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
กดติดตามช่องศรีเทพทวารวดีกันด้วยค่ะ